สวัสดีค่ะ แม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้มีผักหลายชนิดเลย แต่เป็นผักที่เหลือๆอยู่ในตู้เย็นนะคะ แม่บ้านจิงโจ้จะมาทำจับฉ่ายค่ะ ก็จะทยอยกินผักที่ซื้อมาไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่า อาทิตย์หน้า แม่บ้านก็จะขึ้นเหนือไปฮอลิเดย์นะคะ ก็จะทยอยเก็บอะไรที่ในตู้เย็นออกมากินนะคะ พยายามจะไม่ซื้อเพิ่มนะคะ ซึ่งแม่บ้านก็จะรวมกันหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็น เป็นผักกวางตุ้งค่ะ เป็นกวางตุ้ง หรือคนที่นี่เขาจะเรียกชอยซัมนะคะ ก็คงจะเป็นภาษาจีน มีผักกวางตุ้ง อันนี้ก็มี มีก้าน ผักกาดขาวที่แม่บ้านเหลือจากทำสปริงโรลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูกินี่ เป็นบวบฝรั่งค่ะ ใส่มั่วเลยนะคะ มีผักนิ่มผักแข็ง อันนี้ก็จะเป็นโชโค่นะคะ แม่บ้านปอกเปลือก เขาเรียบร้อย โชโค่หรือบ้านเราเรียกฟักแม้วค่ะ ก็จะมีแครอทสองหัว ก็มีนี่เลยกะหล่ำปลีซื้อมายังไม่ได้กินค่ะ ก็จะหั่นหั่นลงไปด้วย ล้างก่อนค่อยมาตัดตรงไหนเสียตรงไหน ไม่สวยออก นี่ค่ะ แม่บ้านก็ล้างเข้ามาสองสามน้ำแล้วนะคะ ก็จะมาหั่นกันเนาะ เยอะเลยนะเนี่ย นึกว่านิดเดียว นึกถึงตอนเด็กๆหั่นผักให้หมูเลยนะคะ ต้มข้าวหมู นี่ กรอบๆเลย ค่ะนี่คือเครื่องปรุงของจับฉ่ายที่แม่บ้านจะทำวันนี้นะคะ ก็จะมีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ เป็นเบคอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยน้ำตาลกระเทียม แล้วก็เป็นซอสหอยนะคะ วันนี้จะใช้เบคอนแทนหมูสามชั้นนะคะ เราจะเริ่มจากผัดกระเทียมก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง แม่บ้านจะเจียวเบคอนไปเลยพร้อมกันให้หอมนะคะ จะได้น้ำมันจากเบคอนแล้วก็ น้ำมันจาก น้ำมันพืชด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เบคอนก็หอมดีแล้วนะคะ เด้งดีแล้วแม่บ้านจะใส่ผักลงไปนะ ใส่ผักแข็งๆลงไปก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ใส่พริกไทยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จะบอกโดยส่วนผสมนะคะ สูตรไปปรับเอาละกันมันขึ้นอยู่กับว่าผักมากผักน้อยนะคะ ก็กะเอาเอาตามรสที่เราชอบแล้วกันนะคะ แม่บ้านก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยนะคะ สามช้อนโต๊ะ สามช้อนแกงนะคะ ก็ผัดไปค่ะ แม่บ้านจะเอากระหล่ำลงแล้วนะคะ เยอะไปนะเนี่ย ยังไม่ใส่กวางตุ้งเลย ล้นละ ค่ะตอนนี้ผักเราก็ยุบแล้วนะคะ แม่บ้านก็จะใส่น้ำซุปลงไปนะคะ เป็นน้ำธรรมดาค่ะ ใส่ลงไปเลย หรือใครจะใส่น้ำต้มกระดูกอะไรก็ได้นะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เพราะน้ำจากผักเขาก็จะออกมาค่ะ ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะคะ ก่อนที่ผักจะนิ่มนะคะ แม่บ้านจะใส่ ซีอิ๊วแต่งสีเข้าไปนิดนึงนะคะ ใส่ไปสักช้อนชาแล้วกัน แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งช้อนนะคะ ตอนนี้คนได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่นิ่มนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วแม่บ้านจะหรี่ไฟลงแล้วก็จะ ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ หาฝามาปิดด้วยนะคะ ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆ แล้วไม่ต้องคนเขานะคะ เอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเรามาดูตอนเขาสุกกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าจับฉ่ายของเราสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องไปคนเขานะคะ ถ้าถ้าเกิดว่า จะทานอีกครั้งต่อไปก็ให้อุ่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคนเขานะคะ เขาจะเละค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะหน้าตาจับฉ่ายของแม่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ต้องรอกินตอนที่อุ่นซ้ำรอบสองรอบสามนะคะ ตอนนั้นยิ่งจะอร่อย แต่ว่าเทคนิคเวลาที่อุ่นห้ามคนนะคะ ไม่งั้นจะเละนะคะ ไปค่ะ ไปทานกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ